สวัสดีทุกชมด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NiNick ครับอะไรตอนนี้เราก็อยู่กับช่วงแนะนำหนังสือ โดยหนังสือที่ผมจะเอามาแนะนำในครั้งนี้นั่นก็คือเรื่องนี้ครับผมชีวิตสมรสของแม่มดสาวนั่นเองนะครับโดยเรื่องนี้เนี่ยลิขสิทธิ์ก็อยู่กับทางตัวของ Phoenix Next นะครับผมซึ่งก่อนที่จะเริ่มวิดีโอแนะนำนะครับผมผมก็ขอบอกให้ท่านผู้ชมสักหน่อยนึงนะครับผมนะถ้าหากว่าท่านผู้ชมเนี่ยฟังเสียงผมแล้วอาจจะรู้สึกว่าแบบเอ๊ะเสียงผมมันเปลี่ยนไปแบบแปลกๆอะไรพวกนี้นะผมนะก็ไม่ต้องแปลกใจนะผมเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยตัวผมติดโควิดนะครับ <laughs> นะรอดมาหลายซีซั่นมากๆแต่ว่ามาโดนซีซั่นนี้นะครับผมนะสำหรับโควิดนะฮะตอนนี้ผมก็อยู่ที่ห้องของตัวเองไม่นะไม่ได้ออกไปจากนอกบ้านตัวเองสักพักใหญ่แล้วนะครับผมนะก็กำลังรักษาตัวอยู่นะครับผม นะเลยทำให้เสียงผมเนี่ยมันอาจจะแปลกไปหน่อยเนาะพอดีตอนนี้เนี่ยผมก็ใส่แมสด้วยนะเพราะว่ากลัวกลัวน้ำลายตัวเองไปโดนหนังสือก็แล้วกันนะตอนช่วงที่ผมมาพูดแนะนำเรื่องนี้อยู่นะครับผม นะก็เลยแบบว่าเออใส่แมส save เอาไว้สักหน่อยหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมนะเพราะฉะนั้นแล้วเสียงก็อาจจะแปลกหน่อยเนาะ นะขอให้เข้าใจกันด้วยนะครับผม อ่าก่อนที่จะไปดูตัวของรูปเล่มนะครับผมเรามาดูของที่ได้มาจากตัวของ Special Set กันสักหน่อยหนึ่งนะครับว่าได้อะไรมาบ้างเนาะ นะครับผมอ่าสำหรับของที่ได้มานะผมนะก็จะมีตัวของโปสการ์ดสองใบเนาะ นี่จะเป็นอย่างนี้นะครับผมนะ อ่าก็คือถ้าหากว่าใครที่ซื้อเป็นตัวเล่มธรรมดาเนาะมันจะมีโปสการ์ดหนึ่งแถมให้นะแต่ผมว่าจำจำจำไม่ได้แล้วว่าเป็นใบไหนแต่ไทยเดาว่าน่าจะเป็นใบนี้นะที่แบบว่าได้ ได้มาจากตัวของซื้อธรรมดานะผมนะส่วนของที่ได้เพิ่มเข้ามาใน Special Set ก็น่าจะเป็นใบนี้นะครับผมนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ นะครับผมอ่าแล้วก็จะมี เป็นตัวของการ์ตูนสั้น อีกสองเล่มเล็กๆนะครับผมนะเนื้อหาไม่ได้มีอะไรมากมายเปิดเข้าไปมีให้อ่านอยู่แค่สองหน้าแล้วก็จบนะครับผมนะเป็นช่วงที่หลังจากคู่เนี่ยเนี่ยเขาทำอาหารเสร็จแล้วนะครับผมนะคือในมังงะเล่มหลักเนี่ยจะมีช่วงหนึ่งที่ทั้งคู่นั้นเนี่ยทำอาหารอยู่ด้วยกันนะครับผม แต่ว่าในตัวของการ์ตูนแถมตรงนี้นะครับผมก็จะจะเป็นเนื้อหาช่วงที่ ทั้งคู่นั้นเนี่ยป้อนอาหารให้กันนะครับผมนะต่างฝ่ายต่างป้อนให้กันนะครับผมนะนะเอาไว้อ่านแบบน่ารักน่ารักเฉยๆนะครับผมนะไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะ อ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับของที่ได้จากตัวของ Special Set มานะครับผมนะราคาสามร้อยสิบห้าบาทก็ถือว่าโอเคแหละเนาะสำหรับของพี่นกนะครับผม นะได้เท่านี้มานะฮะ อ่าทีนี้เราก็มาดูตัวของรูปเล่มโดยรวมกันนะครับว่าเป็นยังไงเนาะ นะครับผมอ่าสำหรับตัวของหน้าปกหลักเนี่ยนะครับผมนะก็จะเป็นตัวของคู่เอกหลักของเรื่องอย่างตัวของทาเนียแล้วก็ตัวของเมลิซ่านะครับผมนะส่วนตัวของหน้าปกนะผมเรื่องนี้ถือว่ามาแปลกอยู่อย่างหนึ่งนะครับผมนะเท่าที่ผมสัมผัสมามันคือ ปกแบบผิวด้านนั่นเองนะครับผมนะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนายูริที่เป็นหนังสือการ์ตูนของฟีนิกซ์นะครับผมส่วนใหญ่นะที่ผมเห็นนะครับผมมันจะเป็นปกแบบออกมันอ่ะมันจะเป็นปกมันซะส่วนใหญ่เลยนะครับผมแต่ว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องแรกเลยมั้งที่มันเป็นปกด้านนะครับผมนะที่ผมลองจับมานะครับผมนะก็จัดได้ว่าแจ่มนะครับผมโดยส่วนตัวเนี่ย ผมว่าถ้าจะชอบ ตัวของปกด้านมากกว่าปกมันนะผมรู้สึกว่า feeling ผิวสัมผัสอะไรการจับเนี่ยมันให้ความรู้สึกที่มันดีกว่านะถ้าเรื่องไหนที่แบบ มันทำเป็นเอ่อปกด้านมันเนี่ยผมจะชอบมากๆเลยนะครับผมนะซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นแน่นอนนะครับผมนะปกด้านมาอย่างนี้ อ่านี่ก็จะเป็นตรงสันของเรื่องนี้นะครับผมนะ ก็จะมีชื่อเรื่องมีรูปนะผมแล้วก็มีเรื่องเอ่อมีตัวของคนวาดนะผมแต่ตามปกตินะครับผมนะแต่รู้สึกว่าเรื่องนี้เขาจะวาดกันเป็น สตูดิโอนะมั้งเพราะดูจากชื่อดูจากชื่อคนวาดนะครับผมเนี่ยมันสตูดิโอ headline เลยนะครับผมนะถ้าหากคนที่อ่านจบแล้วแล้วไปอ่านด้านหลังเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่าโอ้เรื่องนี้ใช้คนวาดกันเยอะมากๆนะครับผมนะ จนผมคิดว่าแบบเอ้ยนี่มันทำแอนิเมชันกันหรือเปล่าเนี่ยทำไมทีมงานเยอะกันเหลือเกิน <laughs> นะครับผม อ่านี่ก็จะเป็นด้านหลังของเรื่องนี้นะครับผมนะก็จะมีตัวของในเรื่องย่อนะครับผมว่าในเรื่องเนื้อหาเป็นยังไงเนาะนะครับผมในราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับผม นะก็คือด้านหลังก็คือจะดูเรียบๆนะผมนะไม่ได้มีการใส่อะไรให้มันดูเยอะแยะวุ่นวายมากนะครับผมนะค่อนข้างที่จะมาแบบเรียบง่ายเลยนะครับ อ่าที่มาเปิดดูข้างในกันบ้างนะครับผมข้างในเนี่ย ก็จะไม่ค่อย ต่างจากตัวของข้างนอกเท่าไหร่เนาะ เนี่ย ก็คือมันจะเป็นลายเดียวกันเลยแต่ว่าสีอาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนไปหน่อยนึงนะครับผมเนาะเนี่ยประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผมนะ อ่าไม่ได้มีแบบว่า texture อะไรมากมายนะครับผมนะไม่ได้มีแบบภาพกราฟิกอะไรมาเพิ่มเติม เยอะนะครับอ่ามีมีบอกด้วยว่าใครเป็นคนทำ cover นะครับผมเนี่ยไม่รู้ว่าอ่านเห็นกันหรือเปล่า นะ อ่าซาวานะซาวาดีไซน์ <laughs> นะเป็นคนดีไซน์อะไรนะดีไซน์ตัวของปกนะครับผมอ่าทีนี้มาดูข้างในกันนะครับผมอ่าพอเปิดมาปั๊บนะครับผมหน้าแรกหน้าสีก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมนะเป็นรูปเดียวกันกับเอ่อตัวของภาพแถมนะครับผมนะไอตัวที่มันอยู่ในหนังสือเล่มแถมอะที่มาเป็นการ์ตูนสองสองสองไอสองหน้านะครับผม อ่าเปิดมาอ้าวทำไมหน้านี้มันขาวจั๊วะเลยล่ะ <laughs> เฮ้ยแปลกนะ หรือว่าพี่เขาลืมใส่อะไรหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เออ ไอเราก็นึกว่าแบบเออมันจะมีภาพอะไรอีกนะ อ่านี่ก็เป็นชื่อเรื่องเนาะเปิดเข้ามาปั๊บจำนวนตอนที่มีให้อ่านนะผมนะค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะผมเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ย เนื้อหาตอนหนึ่งมันจะไม่ได้ ยาวมากนะครับผมแต่ตอนหนึ่งเนี่ย มันจะมีประมาณแบบว่าห้าหกหน้าเองนะครับผมนะไม่ได้ยาวมากนะครับผมแล้วก็จะมีให้อ่านทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ มีให้อ่านทั้งหมดยี่สิบตอนนะครับผมนะตอนหนึ่งไม่ได้ยาวมากนะครับผม นะ อ่าจะเปิดให้ดูกันสักหน่อยหนึ่งอ่าสักตอนหนึ่งนะครับผมนะตอนนี้ก็ได้นะฮะ อืม เนี่ยเป็นประมาณนี้นะครับผมนะอันนี้คือตอนแรกนะตอนแรกมันมีอยู่แค่แบบไม่กี่หน้าก็คือจบแล้ว สำหรับเรื่องนี้เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นตอนที่หนึ่งเนาะก็จะมีหนึ่งหน้าสองหน้าสามหน้า เนี่ยสี่หน้าห้าหน้า หกหน้าเจ็ดหน้าแปดหน้าประมาณแปดหน้าหกถึงหกถึงแปดหน้าตอนหนึ่งนะครับผมนะสำหรับเรื่องนี้นะฮะ อ่าก็จะเป็นปานี้นะผมนะสำหรับรูปเล่มโดยรวมของเรื่องนี้นะครับผมนะราคาก็ถือว่ายังสูงตามสไตล์พี่นกเขานะครับผมนะแต่ว่าเรื่องนี้นี่คือเปลี่ยนมาใช้เป็นปกด้านแทนนะผมนะโดยส่วนตัวผมค่อนข้างชอบนะครับผม นะราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะผมนะน่าจะเป็นราคาเบสพื้นฐานของแนวยูริของพี่นกเขาแล้วแหละนะหลังจากนี้ไปก็น่าจะเป็นราคานี้กันหมดนะครับผม สำหรับตัวเรื่องนะครับผมนะก็จะเล่าไปที่ตัวของสองแม่มดนะครับผมนี่นะฮะคนหนึ่งนั้นชื่อว่าเมลิซ่านะครับผมเมลิซ่าคือตัวของแม่มดผมผมยำคนนี้นะครับผมในที่ตัวสูงนะครับนะซึ่งตัวเธอเนี่ยเป็นแม่มดที่ค่อนข้างจะเก่งกาจนะผมแล้วก็ชำนาญในการใช้เวทมนต์มากๆนะครับผมส่วนอีกคนนึงเนี่ยก็คือจะเป็นตัวของแม่มดทาเนียนะครับผมนะซึ่งตัวของทาเนียเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นแม่มดมือใหม่นะครับผมที่แบบว่าไม่ได้เก่งเวทมนต์อะไรมากมายนะครับผมนะซึ่งตัวของ เมลิซ่าเนี่ยก็ต้องแบบว่าพยายามสอนตัวของทาเนียเนี่ยใช้เวทมนต์นะครับผมนะซึ่งถามว่าทำไมทั้งคู่เนี่ยต้องมาอยู่ด้วยกันนะครับผมนะเหตุผลก็คือทั้งคู่นั้นเนี่ยแต่งงานกันนั่นเองนะครับผมนะซึ่ง ในเรื่องนั้นเนี่ย การที่แม่มดแต่งงานกันเนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มพลังของทั้งคู่นะครับผมนะเพื่อที่จะทำให้ทั้งคู่นั้นเนี่ยสามารถก้าวข้ามประตูแห่งสัจจะไปได้นะครับผมนะซึ่ง หนึ่งในวิธีนะครับผมนะที่ทำให้การแต่งงานของทั้งคู่เนี่ยยิ่งเพิ่มพลังมากขึ้นไปเรื่อยนะผมนั่นคือการเพิ่มความสัมพันธ์นั่นเองนะครับผมนะซึ่ง กิจกรรมที่ทั้งคู่เนี่ยทำอยู่ด้วยกันอยู่บ่อยๆและพวกนี้นะครับผมนะทากันทำกันอยู่แบบหลากหลายรูปแบบนะครับผมนะก็จะเป็นการเพิ่มความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะผมและพลังของทั้งคู่นั้นเนี่ยก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นมากไปเรื่อยนั่นเองนะครับผม นะนี่ก็จะเป็นสตอรี่หลักๆของเรื่องนี้นะครับผมนะเป็นเรื่องราวการใช้ชีวิตของสองแม่มดคู่นี้นะครับผมนะที่จะให้ให้ให้พวกเราเนี่ยได้อ่านกันนะครับผมเนาะ ก็คือสลับตัวของเรื่องนี้เนี่ยเนื้อหาเนื้อเรื่องมันอาจจะแบบว่าไม่ได้ดูมีอะไรมากมายนะผมนะเป็นเป็นแนวยูริที่มาเน้นขายความน่ารักอ่ะเออมาเน้นขายความน่ารักความหวานของทั้งคู่นี้เลยนะครับผมนะอีกคนนึงทาเนียเนี่ยนางก็จะออกไปทางแบบเป็นแม่มดใสซื่อนะครับผมนะเวลามีอะไรก็พูดออกไปตรงๆเลยนะครับผมนะตัวของเมลิซ่าเนี่ยก็ออกไปทางแบบเป็นแม่มดที่เก่งจริงๆนะแต่ว่าในใจลึกๆของนางนางถือว่าค่อนข้างจะแบบเป็นคนซึนอ่ะเออไม่ค่อยไม่ค่อยแบบว่า เออพูดแบบว่ายังไงล่ะคือไม่ค่อยปากตรงกับใจเท่าไหร่นะครับผมนะคือในใจคิดอีกแบบหนึ่งปากแต่ดันพูดไปแบบนึงแล้วพวกนี้นะครับผมนะ อ่ะโดยในแต่ตอนที่เรื่องนี้มานำเสนอออกมานะผมมันก็จะเป็นการเพิ่มความสัมพันธ์ของทั้งคู่ในรูปแบบต่างๆนะครับผมอ่าถ้ายกตัวอย่างเช่นอ่ะอย่างตอนที่สองก็ได้นะครับผมนะตอนที่สองนะฮะ ตอนที่สองเนี่ยก็จะเป็นตอนที่ทั้งคู่เนี่ยต่างฝ่ายต่าง แปรงผมให้กันนะครับผมนะหวีผมให้กันนั่นเองนะครับผมนะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการเพิ่มความสัมพันธ์นะครับผมนั้นส่วนบางตอนก็อาจจะเป็นตอนทำอาหารด้วยกันอะไรพวกนี้นะครับผมนะส่วนบางตอนก็เป็นตอนที่ออกไปซื้อของด้วยกันอะไรพวกเนี้ยก็คือในแต่ตอนมันก็จะนำเสนอ วิธีการเพิ่มความสัมพันธ์ของทั้งคู่ในรูปแบบที่มันต่างกันนะครับผมนะพยายามมาให้เราได้อ่านกันแบบ สนุก enjoy กับความน่ารักนะผมนะความหวานที่ทั้งคู่เนี่ยมาเสิร์ฟให้แก่คนอ่านนะครับผมเนาะก็สำหรับเรื่องนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะถ้าให้สรุปง่ายๆเลยนะครับผมนะสำหรับเรื่องนี้ใครที่อยากจะได้ แนวยูริที่เน้นความน่ารักหวานๆนะครับผมนะเรื่องนี้ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์เลยนะครับผมนะก็คือความหวานความน่ารักของคู่นี้เนี่ยมันจะสามารถ ทำให้เราเนี่ยติดพันไปจนอ่านจนจบเล่มได้อะครับผมนะเพราะฉะนั้นแล้วใครที่อยากได้ อย่างที่ผมกล่าวมานะผมนะคุณควรซื้อมาอ่านเลยนะครับผมนะ คือนอกจากความน่ารักความหวานเนี่ยถามว่ามันมีอย่างอื่นมันก็มีอยู่บ้างนะครับผมนะเช่นแบบพวกดราม่าพวกนี้นะครับผมแต่ว่าดราม่ามัน แบบมันไม่ได้เยอะมากอ่ะ เออเพราะว่ายังไง แก่นหลักๆของนี่มันก็เน้นทางด้านตัวของความน่ารักความหวานมากกว่านะครับผมนะดราม่ามันคือมันมีแทรกไปมันอยู่แบบว่านิดเดียวเองนะครับผมนะไม่ได้เยอะมากนะครับผมนะเพราะฉะนั้นแล้ว อย่างที่กล่าวไปนะผมนะใครที่อยากจะได้แนวยูริเน้นหวานเน้นน่ารักนะครับผมนะมีความตลกอยู่นะครับผมนะเรื่องนี้ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์เลยนะผมนะไปซื้อมาโดนกันนะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับตัวของวิดีโอแนะนำเรื่องนี้นะครับผมนะ ก็ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอแนะนำตัวต่อไปครับผม มาที่ว่าแน่เดี๋ยวแพ้กับลาเพราะว่าลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมเย้